ธัมมจักกัปปวัตตสูตร เอวัมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปนเนมิคทาเย ตัตตะระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะเม ภิกขเว อันตาสัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโย จายัง กาเมสุกามสุขัน ริกานุโยโคหิโนคัมโม โถปุญชานิโก อนาริโย อนัตถสันหิโตโย จาจายัง อัตตกิระ มัฏฐานุโยโค ทุกโขอนิอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธยา นิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญายา อภิญญายะ สัมโพยายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา นารานัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกข โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนาราภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัจจุปทานขา นาขาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง จายังตัณหาโปโนโปโนภวิกา นันทิราคสหคตาตตะ ตะ ตัตตะราพินันทินี เสยยถีทางกามะตัณหาภวะตัณหา ภิวะ ภิภิภวะตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอนิริ อริยสัจจังโย ตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสะ วิราคะนิโรโธจาโคปนิปทินิสัตโคมุติ อานายะละโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอริยเมวะ อริยัง อัตถังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโนมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิปัญญาอุทปฏิญาณัง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิอิทังทุกขสม สมุทัยโย อริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสม สมุทัยโยอริยสัจ จังปาหาตัพพันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญา อุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกข สมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิ วิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโข ปริทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวบุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิ วิญญาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรโธ ทคามินี อภิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิญญา อุทปทิอาโลโก อุทปทิตังโขปทิทังทุกขานิโร นิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิญญา อุทปทิอาโลโก อุทปทิตังโขปทิทังทุกขานิโรโท นิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิญญา อุทปทิอาโลโก อุปอุทปทิ ยาวะ กีวัจจเม ภิกขเว อิเมสุสตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติ ปริวัฏ พัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังนะ วิ สุวิ พุทธังอโหสิ เนวะตาตาวาหัง ภิกขเวสะเทวเกโลเก สมาระเกสพัมมะเกสสะมณพรัมมณิยาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยโตจะโขเม ภิกขเวอุเมสุสตูสุอริยสัจเจสุ เอวัน ติตตริวัฏพังทว ทัสสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวีสุทังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกสโลเกสมาระเกสพรัมมหะมะเกสสะมณพัมมหะมณิยาปชายะสเทวมนุสาสายะอนุรุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ จั จัจจัญญาสิงญาณจะปนเมสัท ทัสนังอุทปาทิอกุอกุปะ อกุปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินัตถิทานทานิ ปุนัพพะโวติอัฏฐมาโวจะภควา อัตตมานะปัจจวัคคิยาภิกขูอัปภควโต ภาสิโตอภินันทุง อิมะสะมิจจะ ปะนะ เวทยากรณสมิง Bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikā devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu สังกัมปิ สัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอฬาโร โอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกัมเมวะ เทวนังเทวานุสพัง ภาวัง อัฏฐโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิ วัตโพโกณฑัญโญยายานัตอัญญา สิวัตโพโกณฑัญโญติ อิติหิทัง ญายสมันโตโกณฑัญญสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตวะ นามังอโหสีติ